เปิดประสบการณ์ใหม่ บินตรงไปเที่ยวหนานหนิงกับนกแอร์ เล่นสไลเดอร์สุดมัน ถ่ายรูปน้ำตกสุดอลัง ใหญ่และสวยที่สุดในเอเชีย เราบินตรงมาลงที่หนานหนิง ประเทศจีนกับสายการบินนกแอร์ เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายสุดๆ เตรียมนั่งรถไปเที่ยวน้ำตกเต๋อเทียน หนึ่งในที่เที่ยวไฮไลท์ที่ต้องมา ที่นี่เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และเป็นน้ำตกข้ามพรมแดนที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากน้ำตกไนแองการา มาเที่ยวที่นี่ไฮไลท์ที่ห้ามพลาด คือต้องมาล่องแพ ถ่ายรูปสวยๆ ชมวิวน้ำตกเต๋อเทียนแบบเต็มๆตา ต่อด้วยเดินไปจุดชมวิวด้านบนสเต็ปแรก เราจะเจอลานพัก มีวัดจุดถ่ายรูปต่างๆ มีร้านค้า ซุ้มขายของ ไอศกรีม กาแฟเวียดนาม และอีกเพียบ เดินต่อขึ้นไปจะมีจุดถ่ายรูปและมีให้นั่งสไลด์บันไดเลื่อน ไม่ต้องเดิน feel แบบมันชิลๆไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวถึงก็ขึ้นไปชมวิวน้ำตกจากด้านบน พอมาถึงข้างบนเดินขึ้นบันไดต่อมาเรื่อยๆ จะเป็นทางเดินเลียบเขา เราก็จะได้เห็นวิวน้ำตกเต๋อเทียน แบบสวยมากๆ จากด้านบนมาถึงตรงสุดปลายทางเดิน เป็นพื้นกระจกท้าความสูงกันแบบรัวๆ ถึงจุดที่จะลงละความสนุกอยู่ตรงนี้ เขามีให้เรานั่งลงไปตามทางเลื่อน ต้องใส่กางเกงถุงมือถุงเท้า เพราะเราต้องนั่งและสไลด์ลงมาตามทางเร็วแรงแบบไม่เกรงใจใคร มันสุดๆ สนุกมาก สิ่งนี้คือห้ามพลาด พอลงมาถึงข้างล่างก็จะมีร้านขายของฝาก ส่วนใหญ่เป็นสินค้าของเวียดนาม กาแฟผลไม้อบกรอบ ลูกอม ซุ้มขายของ ร้านอาหาร เฝอ เป็นอีกที่เที่ยวที่ครบมาก คือได้ทั้งมาล่องแพดูน้ำตกเต๋อเทียนสุดยิ่งใหญ่ เห็นวิวน้ำตกและธรรมชาติสวยๆ ทั้งฝั่งจีนและเวียดนาม มีกิจกรรมสนุกๆ อย่างบันไดเลื่อน ที่แบบนอนชิลๆ ขึ้นเขาได้ในเวลาแค่แป๊บเดียว แถมสไลเดอร์แบบมันๆ ลงมาจากบนเขาก็คือสนุกมาก เป็นอีกที่เที่ยวที่ห้ามพลาด